สวัสดีครับ เพื่อนแพทย์ เพื่อนพยาบาล นักสาธารณสุขทุกระดับ และอสม.และผู้ที่เกี่ยวข้อง ในการดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชน และ ร่วมกับประชาชนในการแก้ไขปัญหา วิกฤตที่เกิดจากโควิด -19 ผมขอให้กำลังใจ และขอชื่นชมกับความรับผิดชอบและเสียสละอันใหญ่หลวงของท่านทั้งหลาย ในขณะเดียวกัน วิกฤตโควิด -19 นี่เอง ที่ทำให้ประชาชนคนไทย ให้ความสนใจให้ความชื่นชม รักนับถือศักดิ์ศรีและคุณธรรม ของแพทย์ ของพยาบาลของนักสาธารณสุขทุกระดับรวมทั้งอสม.ด้วย ผมรู้สึกภูมิใจในตัวท่านทั้งหลาย และในขณะเดียวกันในฐานะที่เป็นแพทย์ ก็ต้องขอขอบคุณ ที่ทำให้ผมมีส่วน ได้เกียรติ ได้ความภูมิใจด้วย ในโอกาสนี้ นอกจากจะ ชื่นชมขอบคุณ และให้กำลังใจกับท่านแล้ว อยากจะ ขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้ระลึกถึง พระดำรัสของสมเด็จพระราชบิดา ซึ่ง เป็นบิดาทางการแพทย์ แผนใหม่ของไทยและเป็นนักสาธารณสุข ที่มีโอกาส สอนพวกเราว่า ไม่ได้ต้องการจะให้พวกเราออกไปเป็นเพียงแพทย์เท่านั้นนะ แต่ต้องการจะให้พวกเรา ออกไปเป็นคนด้วย ความเป็นคนนั้นหมายถึง ความรัก และความชื่นชมยินดีกับความเป็นคนของคนอื่นด้วย แต่ที่สำคัญที่สุดที่พวกเราจำได้ดีในการทำงาน คือพระราชดำรัส ของในหลวง ภูมิพลอดุลยเดช ที่ทรงสอนพวกเราว่า ขาดทุนคือกำไร ยิ่งให้ยิ่งได้ เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ ขอให้เพื่อนแพทย์ พยาบาล นักสาธารณสุข ทุกระดับ และอสม.ทุกคน และผู้ที่รับผิดชอบ ขอให้ถือว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ช่วยทำให้เรามีโอกาสได้รับใช้ประเทศชาติและประชาชน ขออวยพรให้ทุกคน โชคดี มีเกียรติ และประสบความสำเร็จ และมีความปลอดภัยทุกประการ ขอให้โชคดีครับ